เอาต่อนะคะ กล่าวถึงเรื่องของกรรมชรูปรูปที่เกิดจากกรรมนะ รูปที่เกิดจากกรรมทั้งใน ปฏิสนธิการและประวัติการ โดยย่อบ้างแล้วนะคะ ทีนี้กรรมชรูปเนี่ยนะคะ ในส่วนของกรรมชรูปนะ รูปที่เกิดจากกรรมนี่ จะมีการ สิ้นสุดก็คือหมดภพหมดชาตินะพูดถึงการหมดภพหมดชาติเลย ในภาพนี้ค่ะ ตั้งแต่ปฏิสนธิไปแล้วอาจารย์ก็เขียนภาพจุติถอยหลังใช่ไหมคะ ตั้งแต่เกิดเรียกว่าปฏิสนธิเนี่ยจะมีรูปเกิด3กลาบแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆเหมือนแผงนี้นะคะ9ล้อ9ก็คือนับจำนวนไม่ได้ เนาะ หลังจากนั้นเมื่อใกล้จะตาย นะคะกรรมชรูปเขาจะดับตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะเริ่มทยอยดับละอะไรอย่างเงี้ยนะ ท่านให้นับเอา ที่นับถอยหลังจากจุติจิตขึ้นมา 17 ดวงจิตใช่ไหมคะจิตดวงที่17นั่นเองก็คือเหมือนนับจุติจิตเป็น1ว่างั้นเถอะนะก็นับย้อนกลับมา17ดวง เพราะว่าเป็นอายุของรูปหนึ่งรูปใช่ไหมคะ นะ จิตดวงที่17นี้นะย้อนกลับมาจากจุติจิตเนี้ยดูที่อุปาทขณะ ของจิตดวงที่17นี้นะ ท่านบอกว่ากรรมชรูปที่เกิดขึ้นแล้วตั้งแต่อุปาทขณะของจิตดวงที่17ก็คือดวงนี้แหละ จะดับพร้อมกันกับภังคขณะของจุติจิตพอดีก็คือ มันค่อยๆทยอยดับทยอยดับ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 สุดท้ายมาดับพร้อมกันตรงนี้เลย เข้าใจนะคะ ตรงภังคขณะของจุติจิตพอดีเลยอย่างเงี้ย เนาะคำพูดตรงนี้นะ สีน้ำเงินนี่นะคะ ส่วนตั้งแต่ฐิติขณะของจิตดวงที่17ที่นับถอยหลังจากจุติจิต กรรมใหม่จะไม่เกิดขึ้นอีก ก็คือจะไม่มีกรรมชรูปเกิดแล้วใช่ไหมคะ นั่นเห็นไหม ไม่เกิดแล้วเพราะว่าพอมาตรงนี้เนี่ยมันทยอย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 แล้วใช่ไหมล่ะ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะเราก็เรียนรู้เอาไว้นะคะ เนาะอันนี้ในส่วนของกรรมชรูปเนาะรูปที่เกิดจากกรรม รูปที่เกิดจากกรรมก็คือถ้าย้อนกลับมาก็คือ กรรมเหล่านี้เอง กรรม25นี่ว่าโดยรวมใช่ไหมกรรม25ทำให้รูปเกิด เข้าใจนะคะ รูปเหล่านี้เกิดจากกรรม ก็เรียกว่ากรรมชรูป อย่างเงี้ยนะก็คือสิ่งเหล่านี้นี่เองนะคะ ที่พูดถึงรูปที่เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐาน18รูปนี้เกิดแก่สัตว์ที่มีรูปขันธ์ในปัญจโวการภูมิ26อันนี้อีกรอบหนึ่งนะคะเอกโวการภูมิอีกหนึ่ง นะ เอกโวการภูมิเนี่ย อสัญญสัตตภูมิมีรูปเกิดเต็มที่17รูปนะคะรวมแล้วอะ ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ว่ารูปที่เกิดที่ตรงปฏิสนธิตรงนั้นของเขาอะเป็นชีวิตนวกกลาปใช่ไหม จริงๆแล้วรูปเขามีทั้งหมด17รูป17รูปนี่ จะนำเอา หนังสือเล่มนี้มา <laughs> นะ รูป คู่มือการศึกษารูปสังคหะนิพพานปริเฉทที่6นะคะ ของท่านอาจารย์แนบนะ ถ้ามาดูสมุฏฐานของรูปในหน้า98เนี่ยอาจารย์เอาหลักฐานมานะคะหน้า98เรื่องรูปประวัติกรรมนัย นะปริเฉทที่6ใน กามภูมิ11รูป28ย่อมเกิดขึ้นได้ถ้าเราจำสำนวนนี้ได้นะ รูป28เกิดได้หมดเลยในกามภูมิ11รูปภูมิ15นะรูปภูมิ15นี่ท่านจะมี ปฐมฌานภูมิ3ทุติ3ตติ3จตุ6อย่างนี้นะรูปที่เกิดได้มี23รูป นี่นะ รูป23รูปเท่านั้นที่เกิดในนี้ได้เว้นคณะชิวหากายะอิทธิภวะ ในอสัญญสัตตภูมิมีรูปเกิด17รูป นี่นะคะในนี้เลย17รูปได้แก่อวินิโภครูป8ชีวิตรูป1ปริเฉทรูป1วิการรูป3ลักขณะรูป4มีแค่นี้เองค่ะ